กีฬาภายในศูนย์ การแข่งขันอยู่ต่อสายนี้นะครับ โยธวาทิตเราก็ได้ฝึกประสบการณ์ ประสบสร้างความชำนาญ ในการเล่นดนตรีนะครับ ขณะนี้โยธวาทิตได้ผ่านเข้าสู่ด้านหน้าประรำพิธีนะครับเคารพ ประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรตินะครับ ประธานกรโรงเรียนนะครับอารัญญิกา ตามด้วยขบวนขบวนริ้วธงชาติ ริ ริ้วธง การเดิน พระฉายาลักษณ์นะครับ ริ้วธงโรงเรียนแล้วก็ริ้วธงขบวนคณะสีต่างๆประจำกีฬาภายในโรงเรียนบ้านม่อนหนองพะเนามิตรภาพที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ ตามมาด้วยขบวน นำป้ายโรงเรียนนะครับ นายพีรพัฒน์ อารันปักนางสาว พัฒมน ริลครดรัมเมเยอร์นะครับนางสาวสถิธรหนูเนียมนางสาวอมรพิราสัพพโส นางสาวลันลดิษ แสงวงนะครับ อันนี้เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์นะครับ สวยงามมากนะครับ ติดตามมาด้วยขบวนสีชมพู ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับป้ายสี นางสาวพิมลพรแก้วน้ำคำผู้ถือป้ายนักกีฬานางสาวนฤมลแสวงชน โคบุตร ป้ายคทากรนาราวิทย์มาลิจักร จากขบวนสีชมพู ผู้นำเชียร์นะครับเจรนันท์บุญลือ ผู้ถือป้ายนักกีฬานะครับนฤมลแสวงชนนะครับ ขบวนสีชมพูมีแฟนซีเป็นขบวนแห่ ต้นพึ่งนะครับ ประจำเทศกาลช่วงนี้ใกล้ออกพรรษานะครับ จากสีแสดนะครับสีแสด สวยงามมากผู้ถือป้าย แสดศิลปพัก ตามมาด้วยขบวนคทากร ต้องกลับขออภัยนะครับสีแสดไม่ได้ส่งข้อมูลรายชื่อมานะครับ
ครับป๋า
ขบวนสีแสดนะครับ
ครับป๋าว่าไง ครับผม อีกจักหน่อยนี่แหละ เขากำลังเดินอยู่ตอนนี้ สามโมงสามโมง อ่าสามโมงสามโมงก็ เออ
และเห็นอยู่ไกลๆตัวเล็กๆน้อยๆเป็นขบวนคณะสีจากระดับ ชั้นอนุบาลนะครับ วันนี้ได้มาร่วม พาลูกๆขึ้นตรง สูงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะล้มลุกคลุกคลานกันนำมาโดยรถสกายแล็บ และหัวหน้าระดับชั้นระดับอนุบาลนะครับคุณครูนำมาโดยคุณครูจุฬาลักษณ์คอยนะครับคุณครูดวงใจพรหมอินทร์ และคณะนะครับ ระดับชั้นอนุบาลนี่มีทุกสีนะครับ สีชมพูสีม่วงสีแดง สีเขียวสีเหลืองสีฟ้า น่ารักสวยงามนะครับ เก่งมากนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอนุบาลหน่อยนะครับ และดูแลมาโดย คุณครูนักศึกษาฝึกประสบการณ์ระดับชั้นอนุบาลนะครับ นครเขตสองนะครับ หลายท่านนะครับ ทีมงานครูหนึ่งนะครับคุณครูภัทราวุฒิชัยเชษฐ์ อันนี้ก็นำโยธวาทิต คณะกพนมิตรภาพหนึ่งร้อยหกระดับประถมนะครับ โยธวาทิตจากมารีพิทักษ์นำขบวนคณะสีเขียว ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ธานินมรกตสีเขียว เข้าสู่สนามการแข่งขันกีฬา ขอเสียงปรบมือกับคณะสีเขียวนะครับธานินมรกต จากบ้านงอนหนองพะเนามิตรครับผู้ถือป้ายสีแดง จำชื่อจริงไม่ได้นะครับชื่อเล่นชื่อเหมา น้องเหมา แดงมณี ราคะ ใช่ไหม ผู้นำคทากร น้องเต้ย จรินพร เก่งมากนะครับเก่งมากนะครับ ใส่ส้นสูงเดินมาได้ขนาดนี้ ตามไปด้วยขบวนแฟนซีของคณะสีแดงนะครับ Stop Drug มองไปก็มีศิษย์เก่า จากโรงเรียนบ้านง้อหนองพะเนามิตรภาพหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับก็เป็นการต่อยอด ความสำเร็จความสามารถทางด้านดนตรีนะครับต่อยอดจากระดับ มัธยมศึกษาตอนต้นไปสู่มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ตัวแทนเตรียมอุดมศึกษา นำขบวนพาเหรดนักกีฬาสีชม สีม่วง ขออภัยครับสีม่วงนะครับ ผู้ถือป้ายนางสาววรดานามจันทร์เด็กหญิงพิริยาคำโอ ผู้ถือธงสีนะครับนายสุรสิทธิ์ จันทารสดรัมเมเยอร์สุรศรีจันทารส ขออภัยครับดรัมเมเยอร์นายธนากรยุทธคราม อัญเชิญพานพุ่มนางสาวสิริวิมลชนะชัยนายกิตติศักดิ์สุวรรณกิจอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวยาณสิริทิน ทินคราม ป้ายสีเด็กหญิงกัญญารัตน์พรหมอินทร์ป้ายกีฬานายณัฐกฤษจารึกธรรมนะครับ จากขบวนสีม่วงนะครับสีม่วง ก็ดัดแปลงมาจากวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตร ชุดดรัมเมเยอร์ ทำจากสแลนบังแดดนะครับแล้วก็ถุงขยะนะครับแต่ดูสวยงามมากนะครับผู้ถือป้ายนางสาวจิรเจตพลาหารผู้ถือธงสีนายวีรพัฒน์หมื่นเรือคำผู้ถือธงชาตินะครับนายเสกวิเศษทรัพย์ และขบวนดรัมเมเยอร์นำโดยเด็กหญิงสิริวิมลสายสอน ขบวนเชียร์ลีดเดอร์นำโดยเด็กหญิงชนทิชามหาเทียนนะครับ มาในคอนเซ็ปต์ รีไซเคิลรักโลกนะครับสำหรับ ขบวนคณะสีฟ้านะครับขอเสียงปรบมือครับคณะสีฟ้า ขึ้นเรือนะครับสำหรับขบวนนาวาที่จากเปลือยทานตะวันพิทยาศาสตร์ นำขบวนคณะสีชมพูในระดับประถม เข้าสู่สนามการแข่งขันกีฬานะครับ ขยับขึ้นซ้ายฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ นี่คือขบวน ระดับประถมศึกษาจากคณะสีชมพูนะครับสีชมพู อันนี้โรงเรียนเดียวนะครับยังไม่หมดนะครับ แล้วก็ยังมาไม่หมดด้วยนะครับ ตามมาด้วยคณะสีแสด จากระดับประถมศึกษานะครับคณะสีแสด สวยงามมากนะครับสีแสดประถมศึกษา เชิญคำขวัญประจำจังหวัดสกลนครมาด้วยนะครับพระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมืองงามลือเรื่องหนองหาน และตราการปราสาทพึ่ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม นำมาโดยคณะสีแสด หัวหน้าใหญ่ก็คือคุณครูรวิวรรณล่ำสันนะครับ แม่โปแม่โป ยังไม่หมดนะครับสีแสด
สวัสดีครับ
สีแสดนี่ยาว เป็นกิโลนะครับสีแสด สุดยอดนะครับ อาเซียนร่วมใจนะครับ มาทุกประเทศ ตามมาด้วยขบวนแฟนซีเศรษฐกิจพอเพียง และมวยโบราณนะครับมวยโบราณ เป็นกิจกรรมสำคัญที่ สร้างให้โรงเรียนบ้านงอนนองพนอมิตรภาพที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพ ระดับเพชรนะครับ ตามมาด้วยนักกีฬาสีแสด ก็ยังไม่หมดอีกนะครับสีแสด โดยการนำของคุณครูภัทราวุฒิชัยเชษฐ์นะครับ นำนักกีฬา เข้าสู่สนาม นำขบวนคณะสีเขียวและคณะสีแดง ระดับประถมศึกษาเข้าสู่สนามนะครับ คณะสีเขียวผู้ถือธงเด็กชายณัฐพิชนนท์ เด็กชายธวัชชัย ลำพลตัน ผู้ถือป้ายนะครับเด็กหญิงธีรดาเที่ยงทองและเด็กหญิงกัลยากรกระแสนะครับ จากคณะสีเขียว ชื่นชมขบวนพาเหรดจากระดับประถมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับนักกีฬาให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดี ทั้งขบวนกองเชียร์ และขบวนนักกีฬานะครับ ดูแลความเรียบร้อยโดยขบวนคณะสีเขียวโดยคุณครูรัตยาแสงสีนะครับ ตามมาด้วยขบวนนักกีฬาระดับประถมศึกษาจากคณะสีแดง เสียงแจ๋วๆมาเลยนะครับ สำหรับเชียร์ลีดเดอร์จากคณะสีแดง มีเพลงอ้อนกรรมการด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนสุดท้ายคณะสีแดงนะครับ สุดยอดนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ประธานในพิธี นักกีฬา ตรง ผมขึ้น ตรง
ที่เคารพ ดิฉันในนามตัวแทนคณะกรรมการดำเนินการ จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิตรภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เกมส์ต้านภัยยาเสพติด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กีฬาในครั้งนี้ ได้เริ่มดำเนินการจัดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม จนถึงวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจัดการแข่งขันกีฬาทั้งสิ้น ห้า ชนิดคือ กีฬาฟุตบอลชายหญิง กีฬาวอลเลย์บอลเงิน อุดหนุนการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสน บาท บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานใน
เกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี เปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนบ้านง่อน หนองพะเนามิตรภาพที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิตรภาพเกมหนึ่งสองมิตรภาพหนึ่งสองหกเกม ต้านภัยยาเสพติด ตามหลักแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครั้งที่ยี่สิบห้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ การกีฬานับเป็นกิจกรรมที่สำคัญยิ่ง ต้านภัยยาเสพติดตามหลักแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครั้งที่ยี่สิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้
ประวัตินักกีฬาผู้ถือคบเพลิง นางสาวอริศราพันขาม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หมู่ที่สอง บ้านนาทม ตำบลบ้านใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรคนที่สองของนายสุริยันพันขาม และนางบุญโพพันขาม การศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านนาทม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับห้าโรงเรียนบ้านง่อนหนองพันทองมิตร
นักเรียนนักกีฬาทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่น ข้าพเจ้าจะเล่นกีฬาอย่างเต็มความสามารถ มีน้ำใจนักกีฬา
ที่กำลังออกจากสนามไปก็เป็นโยธวาทิตจาก มารีพิทักษ์สว่างแดนดินนะครับ ขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับและในโอกาสนี้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านเรืองยศอินทรธรรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสว่างแดนดิน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก